อ้อสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบช่องเสี่ยเอ็มสร้างหนี้ครับ ลูกค้าเพิ่นเอา เปลี่ยนคลัตช์ครับ คลัตช์แตกครับ อะไหล่ของยันมาครับ ยันมาสามสิบห้าครับ วิธีถอดก็มีแค่ แป๊บครับ แป๊บไฮดรอลิก แต่ว่าคันมีรางเลื่อนแบบผมก็ดีครับสำบาย คนเดียวครับ เฮ็ดแบบง่ายง่าย ยันมาสามสิบห้าครับ ตัวนี้ลูกค้าเพิ่นถอดคานหน้ามา ผมก็เลยบ่ได้ถอดครับ ผมก็มีแต่ถอดกับพวกแป๊บ สายไฮดรอลิกครับ พวกปั๊มเนี่ย พวกสายไฟก็บ่หลายครับ ของสามสิบห้าครับ ก็มีแค่นี้ครับ แต่ว่าก็เปลี่ยนบ่หลายตัวครับ แต่ว่าเบิดเงินหมื่นกว่าครับ ประมาณหมื่นหนึ่ง ลูกค้าเพิ่นไปซื้อของมาให้ครับ ผมเอาแต่ค่าแรงครับ เปลี่ยนลูกปืน สปริง ก้ามปูกดลูกปืนคลัตช์ครับ มาทางนี้ก็เป็นหวีครับ หวีใหม่ หวีกล้วย แผ่นคลัตช์ครับใหม่ พายวินผมได้ไปปาดหน้าให้ลูกค้าครับ ก็บ่มีหยังหลายครับ ก็ถอดตัวนี้ครับ ยันมาน่าจะถอดง่ายอยู่ครับ ถอดง่ายกว่าของคูโบต้าครับ ผมว่าถ้าตามที่ผมเคยซ่อมครับ ถอดง่ายครับบ่ยากครับ ผมก็มีใช้รางเลื่อนครับบ่ได้ใช้ค้อนครับ แบบนี้ยู้ซุบเข้าอย่างเดียวครับนี่ ยันมาสามสิบห้าครับ แต่ว่าก็มันได้ถอดตัวนี้นำครับ เพราะว่าแป๊บมันขอบ ตาก็ถอดหลายอยู่ครับ ตาก็บ่ ก็ง่ายง่ายครับ บ่มีหยังกาบเกิบถอดออกเบิดครับ เพราะว่าได้ปลดปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟครับ ปลดปลั๊กไฟ ใส่ได้ใส่นี่ครับ ฝากกดติดตามให้ด้วยครับ ตอนประกอบ แล้วสิถ่ายให้เบิ่งอีกครับ